ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนนะผมจะได้ไปงานนะครับทุกคนนะงานทุ่งศรีเมืองนะครับทุกคนนะ ปาลูกโป่งอะไรสอยดาวอะไรจับอะไรมันเหมือนงานวัดเดะทุกคนนะโอ้ยเหี้ยกูกลัว จับได้แน่เลยอ่ะว้าวว้าว ว้าวโคตรน่ากลัวเลยเฮียกูจะกลับบ้านอีกครั้งว้าวไอ้เหี้ย
นั่น ปลาเดี๋ยวหมดตก จัดไปลุยสูงหน่อย
นี่เข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง เข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง เข้าตรง เหงาจริงเว้ยช่วงนี้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้กับช่อง Dag studiO ไอ้เจ็บ เจ็บทุกคนรู้จักภาวะออฟฟิศซินโดรมไหมครับทุกคนนะเป็นภาวะที่แบบว่านั่งอยู่แต่ที่นานๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาวะแบบเป็นอาการชนิดหนึ่งนะครับทุกคนพูดง่ายๆมันเป็นป่วยชนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะมันก็ถ้าเปรียบเทียบยุคสมัยนี้ก็เหมือนกับเรียนออนไลน์ทุกคนนะออฟฟิศซินโดรมทุกคนนะนั่งบ่อยๆอะไรอย่างงี้มันจะทำให้เกิดโรคอะไรอย่างนี้ได้ร่างกายไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะขึ้นตามนี้แหละที่ผมผูกเรื่องมาหรือว่าเริ่มต้นมาเพราะเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเว้ย บอกให้รู้เฉยๆเลยว่ามันไม่มีสาระมาเข้าเรื่องกันนะครับทุกคนนะก็ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนนะผมจะได้ไปงานนะครับทุกคนนะซึ่งเป็นงานที่ใหญ่นะครับทุกคนนะแบบก็จัดควบคู่โควิดอะเนาะแต่ว่าก็มีมาตรการอยู่อะก็ช่วงนี้ก็แบบเล่นอันนี้มันเล่นก็แบบมันไม่มันอะทุกคนเนี่ยปลาอะไรปลาลูกดอกอะไรทุกคนปลาลูกศรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดุเว้ยอยากแบบไปเล่นแบบงานวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันช่วงนี้ก็งานวัดก็ไม่มีอะทุกคนนะแต่ว่าโชคดีนะครับทุกคนนะล่าสุดนะครับทุกคนนะก็แบบว่ามีงานที่เกิดขึ้นอยู่จังหวัดผมนะครับทุกคนนะเป็นอยู่จังหวัดอุดรเนี่ยทุกคนนะมันชื่อว่างานทุ่งศรีเมืองนะครับทุกคนนะ ซึ่งมันเป็นงานที่แบบว่าก็ใหญ่มากนะทุกคนนะถ้าไม่มีโควิดนะทุกคนนะจะมีคอนเสิร์ตด้วยทุกคนนะแต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีคอนเสิร์ตนะครับทุกคนงานมันยกเลิกคอนเสิร์ตหมดเลยแต่มีแบบงานแบบปาลูกโป่งอะไรอีกสอยดาวอะไรจับอะไรมันเหมือนงานวัดเดะทุกคนนะแต่มันไม่ใช่งานวัดนะเว้ยมีของกินเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แอะ เลยไม่เป็นเลยเหี้ยถ้ากูเลยเป็นกูทำได้ผมก็จะไปนะครับทุกคนนะไปสอยดาวไปตกปลาไปเล่นของเล่นไปบ้านผีสิงต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนนะเขาจัดวันที่1ถึงวันที่12ธันวานะครับทุกปีนะครับทุกคนนะ1ถึง12ธันวาทุกปีนะครับทุกคนนะปี66ก็ทุกปีนะครับปี67ก็ทุกปีนะครับปี65ก็ทุกปีนะครับทุกคนไปคนเดียวก็ไม่หนุกอะเนาะนึกเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะมีแบบแขกพิเศษมาด้วยอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวผมจะทักไว้แล้วกันเนาะแบบให้มันมาเดินกับผมแล้วกูเหงา <laughs> ไม่รู้ว่าจะชวนใครมาอ่ะทุกคนดูตามสถานการณ์ก่อนนะไว้เจอกันถ่ายบล็อกล้วนๆ ตอนนี้นะครับทุกคนนะก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนนะนี่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าน้องมันติดต่อไม่ได้นะครับทุกคนนะผมก็มาคน เฮ้ย ใครเนี่ย ใคร
ผมคือคนที่เดินผ่านทางมาครับ
เรื่องอะไรวะลืมละ เรื่องอะไรล่ะ
ดีเคเนี่ยดีเค
อ๋อดีเขตโอเคโอเคนี่รับเหนือ
ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ
อย่า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลย
บอกเลยว่าตรงนี้คือเราตรวจมาแล้ว
ใช่เขาให้ตรวจยังไงบอกมาตรการที่ตอนก่อนเข้า
ก็คือเราจะมีแอปที่ชื่อว่าหมอพร้อมหรือหมอชนะก็ไม่รู้
ใช่มันเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่บอกว่าเราฉีดเข็มไหนแล้ว
ใช่ เออ
เข้าได้ต้องมี2เข็มนะครับทุกคนนะ
ใช่
วันนี้ทำอะไรดีอะคอนเทนต์เนี้ยทำอะไรดี
วันนี้เราจะมาล่าตุ๊กตามาล่าตุ๊กตามาล่าตุ๊กตา
ใช่ เฮ้ยล่าตุ๊กตามันเก่าไปเหนือ
ทำไง
วันเกิดเหนือวันไหน
23ผ่านมาแล้ว
23ผ่านมาแล้วพี่ว่าจะให้โอกาสเหนือวะที่จะตามใจน้อง24ชั่วโมง
เย้
เอาไหมบอกก่อน
เอา
เอา คำสั่งแรกคืออะไร
ทำบุญทำบุญนะ
ทำบุญเหรอทำบุญกับใครอะมันไม่มีอะไรแถวนี้ทำบุญไม่มี
นั่นไงคุณตากำลังร้องเพลงอยู่
อ๋อ
ไปพี่ออมไป
ถือ
พี่ออมไปเลย เช็ดเป็นไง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 
ก็รู้สึกอิ่มบุญครับ
อิ่มบุญเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าท้องก็โล่งเหมือนเดิมครับ
นี่ ถ้าท้องโล่งใช่ไหมไปหาอะไรกินกัน
แต่หาอะไรกินอะไรล่ะ
หาอะไรสักอย่าง
มันมีอะไรกินอ่ะเนี่ยดูดิมันจะมีอะไรกิน
คิดว่ามันจะมีพวกของปิ้งๆย่างๆ
อุ้ย แบบมีแสงไฟเต็มเลยอ่ะทุกคนแบบ Amazing มากเลยเนี่ย
วู้วู้ วู้ exclusive
Exclusive
พูด exclusive มันว่าประชิมดิ
เพลงมา
exclusive
เต้นเต้นเนี่ยเต้นเต้น อันนี้เป็นรำวงนี่หว่าทุกคนอันนี้คือรำวงมันเป็นรำวงอะไรสักอย่างอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราหาที่เล่นดีกว่า
ใช่
หาที่สนุก
ใช่
เจอสาวๆก็ทักได้
ใช่สวยอ่ะไม่ได้เห็นงานแบบนี้มานานแล้วช่วงโควิดคือแบบหายากมากงานแบบนี้
มีรำวงด้วย เดี๋ยวพี่พาไปปาลูกโป่งนี่ตรงนี้นี่เปล่าไม่รู้นะผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค แต่จำได้มันอยู่แถวนี้เคยมาเดินแล้วรอบนึง
เนี่ยมาเดินแล้วเมื่อวานเดินกับเพื่อนเป็นยังไงสนุกไหม
ใช่ สนุกมากเห็นพี่
สาวสวยไหมสาวสวยไหม สวย <laughs> น้องโบ เรียกมันหน่อยโบ
ดีดีดี
ไม่รู้เหมือนกัน
เจอมาตอนไหนเรียกโบหมด
กัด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 
เดี๋ยวเป็นเหมือนหมาเซเว่นนั่นน่ะ ขอจับหน่อยอยู่
กดวันนี้ เล่นยังไงก็ได้ให้เงินพี่ในหมดบัญชี
เย้
เอาไหม
เอา
พี่ไม่เอา เดี๋ยวทุ่มทุนให้
เท่าไหร่
100,000
เฮ้ยจริงดิ
ต่อเล่น100พอ
อ๋อ
เฮ้ยมากกว่า100อะรู้แค่นั้นมากกว่า100เอาเกมแรกเกมอะไร
เป็นยิงแล้วกันเป็นพวกเกมยิงก่อนแล้วกัน
ยิงปังปังปังเหรอ
เออปัง
อ๋อโอเคนี่ไงทางนี้คือทางเข้านะครับทุกคนคนเยอะมาก คนเยอะมาก โอ้ ไม่ได้
คนเยอะมาก
เยอะมากแออัดแบบเบียดเลยแต่ว่าทุกคนฉีดเข็มซองหมดแล้วไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่แบบไม่เข้าใจนะไป
คนมันเยอะมากทุกคนแล้วเสียงมาตีกันอ่ะ
หาของเล่นอยู่
เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้ไปนะ อนาคตอาจจะมีไลฟ์เล่าถึงตอนมานี่
เปลี่ยนเป็นเล่นเกมดีกว่าเปลี่ยนเป็นเล่นของเล่นดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันแออัดอยู่เดี๋ยวเรารอโอกาสก่อนรอ
เราจะไปเล่นอะไรดี
เล่น
ม้าหมุน
ไม่โอ้โห ประสบการณ์ม้าหมุนพี่ใช่ไหมบอกเลยว่าโคตรโคตรเชี่ยเลยเนี่ยเล่นกับตาอยากเล่นมากในครั้งแรกตอนอนุบาลกว่าไปนั่งประมาณ3 นาทีง่วงนอนก็เลยไม่ทำอีกเลย <laughs> เฮ้ยเราต้องเล่นอันนี้เลยเห็นมันกระแสอะปลาหมึกอะปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอเดี๋ยวพาอินเสิร์ตเสียงมันตกแล้วเกิน
เออปลาหมึก เจอแล้วเจอแล้วปลาหมึกปลาหมึกที่พูดมันเล่นยังไงก่อน
เราขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็ไปหวัดเสียวเฉยๆ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเล่นปลาหมึกนะครับทุกคนเอากล้องไปถือมันจะตกไหมอ่ะ
แล้วแต่คนจับครับแต่ว่าไม่นั้นหรอก
อ๋อ อ๋อโอเค โอ้ โอ้เข้าไปเลย
ถ้าแม่รู้แม่ฆ่าเหนือตายแน่
โอ้ยเหี้ยกูกลัว จับได้แน่เลยอ่ะ
แล้วจับแน่นๆเลยใช่ ทุกที่นั่งฮะลุยเลยครับ
ว้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้แหวนหัวโอ้ what the fuck
เครื่องยังไม่ทันได้ขึ้นสู้ไหมสู้มือแล้วสีแดง
ว้าวว้าวว้าว ว้าวโคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะกลับบ้านไปชักว่าวไอ้เหี้ยปวดไอ้เหี้ยแม่ ไอ้เหี้ย พอเถอะ พอเถอะไอ้เหี้ยโอ้กูตาลาย โอ้ไม่กล้ามองแล้วกูกลัวความสูง
กระเซิกแล้วทรงผมสีแดงสีแดงจัดระเบียบทรงผมเจ้าของด้วยนะ มันจะพันคอมั่วด้วยนะ
โอ้
โอ้ ยหยุด
โอ้
โอ้ยสไลด์ผมรู้ๆเขานะ
โอ้ตาลายเลย
โอ้ยเฮียมีสวนด้วยโอ้ยกูเองนี่กู
กูจะเปิดไหน
มึงหัวเลยแตกแล้ว
โอ้ยสาวหน้าผากเปิด ซึ่งเหมือนยืนหล่อเลยครับหมดรอบขอบพระคุณมากใหม่ครับ
โอ้ดีดี ปวดหัว พักก่อน จะอ้วก
หายใจ หายใจเข้าไปเยอะๆ ถ้าเกิดจะอ้วกดูถังขยะ
ตั้งสติก่อน คือบอกอาการหน่อย
มึนแล้วตอนนี้ไม่เคยมึนเลยเท่านี้อ่ะคือแบบปัดจิ้งหรีด
ครั้งแรกพี่เลย
ครั้งแรกเหมือนกัน
เหมือนกันครั้งแรกสองเลยตะโกนไม่มีเสียงเลยพี่เสียงดังไหม
ไม่กล้ามองแล้ว รู้แล้วทำไมเขาถึงเปิดดนตรีดังๆ
นอนดูดาวก่อน นะคุยอะไรกับกล้องหน่อย
โอเคทุกคนผมอยากจะบอกเลยนะว่าใครที่จะมาเที่ยวงานทุ่งเนี่ยอย่ามาเล่นไอ้เครื่องเล่นที่มันหมุนๆเวียนหัว และ ชายผู้นี้เขาชวนผมมาเอง
ไปต่อไหม
ต่อสู้ไม่สู้
ไม่
ไหวไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว โอเคทุกคนผมไม่อาจจะไม่ entertain เท่าไหร่แล้วตอนช่วงเนี้ยแต่ตรงนี้เราหายอายแล้วเขินอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้เขินอยู่ไหม
อย่าว่าแต่เขินเลย
ไม่เขินเลยเฮีย
แรงจะเดินยังไม่มีเลย คนเยอะวันนี้คนเยอะ
ไอเนี่ยไอควันเนี่ยครับกี่บาทครับ
40
40เอาอันนึงครับตอนนี้ แวะซื้ออันนี้อยู่นะทุกคนอะไรนะไอติม เขาเรียกว่าอะไรวะ ขนมควันดีขนมควันว้าวเนี่ยมันจะเป็นควันแบบเนี้ย เท่ๆเอาสิเราจังเลย <laughs> นี่ครับขอบคุณครับเย็นนะเย็นมากโอ้โห เย็นเย็นเย็นหาที่กินก่อนยืนนี่แหละยืนรีวิวตรงนี้แม่งเลย ซื้อหน่อยดิรีวิวข้างถนนนะครับทุกคนพี่จะบอกศูนย์ให้กินแล้วเราต้องรีบกัด
โอ้ยคนควัน คนควันดิ
Surprise, motherfucker.
ลองดูอ่ะลองชิมดูดิลองชิมรีบกัดนะเฮ้ยรีบกัดมันน่ากลัวครั้งแรกของเหนือ
ควันไม่ค่อยมีอ่ะ
ครั้งแรกเหมือนจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นยืนแข็งเป็นหิน ผมเริ่มร้อน
โคตรโหด โคตรเท่ ต่อไปเล่นอะไร
เล่นบิงโก
บิงโกอ่ะขี้เกียจถ่ายถือเซลฟี่เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงบ่นกันเหนืออีกแล้วนะคะเอ้ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกนี่หว่าวันนี้ผมจะมาบ่นเรื่องการให้ของกับคนที่เขามาเปิดหมวกนะครับชายผู้นี้เขาเลือกที่จะให้เงินกับคนที่มาเปิดหมวกแต่เขายังไม่รู้ว่าจะให้เงินกับใครดีตรงนี้นะฮะก็จะเป็นที่ขายของนะฝั่งโน้นก็คือกองบิน23หน้าก็คือประตู
สติมายังสติพี่ยังลอยอยู่ตอนเนี้ย สติพี่ยังลอยตอนเนี้ย
สติมาใกล้ครบแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะ
นี่มานี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ฟรีฟรีฟรีลองฟรีฟรี ถือ
ฟรี
สอนนะ
ได้ก็ได้เลย
ลอง
เอายังไงเล่นยังไง
เคยปาป่ะเคยปา
ปลาโดนอะไร
อย่างนี้ไม่ได้นะบอกนะ
ไม่ได้
โอเคโอเคเวลาปลาแดงหมดตกจัดไปลุยสูงหน่อย อย่างเงี้ยไปหนึ่งตัวแค่นี้เองได้เลย
เฮ้ยกี่บาท
ลูกเดียว40 บาท
โอเค
โอเคเอาสามลูกร้อยไปอันนี้คือรายการอะไรเนี่ย
Dag studio
โอเคลูกละตัว
ลูกละเท่าไหร่
ลูกเดียว40
ลูกเดียว40
สามลูกร้อยไปเลย
แถมได้ไหมแถมสอง
เอาเนี่ยเอาไปสองลูก60 บาท
ขอบคุณครับ
ดูหน้ามันเลยไงโยโยโย เอาเฮ้ย เอาไม่โดนเอาเว้ยเอาเว้ย เอาไม่โดนอะไรเนี่ยเอาให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่า เอาเฮ้ย ไม่ได้นิดเดียวครับผมขอบครับผมขอบครับ
ปลาโป่งไหมนะปลาโป่งไหมเดี๋ยวทีนี้จะ ปลาลูกโป่งเมื่อกี้เราก็ได้อันหนึ่งแล้วใช่ไหม
เอาอีกลูก
ถ้าแตกหนึ่งดอกอาจจะได้ตัวนี้
เอาอีกลูก
แตกสามดอกก็ได้ตัวนี้สะสมได้
อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ หนึ่งตัวเอาลองดู ชี้เลยได้หนึ่งตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ เอามาจัดไปจัดไป
ว่าวแล้วครับว่าวว่าวว่าว
ลูกเดียว40 บาท สามลูกร้อย
หมดกระเป๋าแล้วพี่
เอาได้ไหว เสื้อหนาวด้วยเลย ลูกหลาน
คุณตั้งชื่อว่าน้องจูน้อย ตอนนี้กำลังรอเหนือเล่นบิงโกตอนนี้เหนือกำลังเล่นบิงโกอยู่
เกมใหม่มาใหม่
ไอ้เหี้ย ตอนนี้นะครับทุกคนนะก็ผ่านมา2วันแล้วนะครับทุกคนนะที่มานะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้มันแบบหมดเปลือกนะครับทุกคนนะว่าผมมาได้ยังไงวันที่2อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเมื่อวานที่ผมไม่มานะครับทุกคนเพราะว่าน้องผมนะครับทุกคนนะแม่งกลับก่อนนะครับทุกคนก็เลยมาถ่ายรอบ2แล้วกันเพื่อแบบเก็บตกอะเนาะ เมื่อวานไม่ค่อยได้เล่นนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้สุดเลยอะทุกคนเล่นแบบเล่นเอาให้สุดอะทุกคนแบบหมดตูดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะแบบเงินที่เตรียมมา 2,000 อะไรนี้กูก็เอาให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะก็รอดูกันนะครับทุกคนนะกูจะได้ตุ๊กตาอะไรกลับไปหรือเปล่านะทุกคนก็ลุ้นกันเอาเองนะแต่วันนี้นะครับทุกคนโชคดีอย่างหนึ่งคนน้อยมากเลยทุกคนสำหรับผมนะมันน้อยมากเลยจริงๆแต่กูต้องหาก่อนเล่นอะไรดี เต็มไปหมดเลย
รอบนี้เชิญนั่งเลยจ้ากำบัตรกำมือ
เมื่อกี้เล่นปลาโป่งมาได้นี้เป็นน้องเต่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน้องแบบน้องเต่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอ้ยกูเจอ เลยสไปเดอร์แมนเย็ดเข้เดี๋ยวผมจะช่วยเขา เดี๋ยวเลิกเล่นก่อน กูเหนื่อยเหี้ยเล่นมาแม่งเผาผลาญเงินแล้วทุกคนแม่งเงินกูเตรียมร้อยมา100 บาทแม่งหมดภายใน2 วิอ่ะทุกคนแล้วกูไม่ได้เลยได้กับตัวเนี้ย โอ้ร้านสัตว์ร้านสัตว์ โคตรเท่แต่ผมพยายามจะ ไปหาที่ที่คนโล่งๆแล้วกันเนาะเพราะว่าคนเยอะเสียงดังมากเลยแล้วมันหนวกหูทุกคนต้องเข้าใจขนาดกูใส่เสื้อแบบเสื้อแขนสั้นๆมาทุกคนนะเหงื่อกูยังแตกเลยทุกคนดูดิ เหงื่อแตกชิบหายเลยเหี้ยแก
Surprise, motherfucker.
น้องแกด้วย น้องแกดูน้องแกเฮ้ยน้องแก อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ทุกคนเห็นในสยามอ่ะทุกคน
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย
โอ้น่ากลัวมาก โอ้ยเหี้ยน่ากลัวเหี้ยนี่ไงเหตุผลที่กูไม่อยากเล่นในเหี้ยกูโคตรกลัวเลย เฮ้ยมีรถไต่ถังเว้ยมีรถไต่ถังถ้าชีวิตไม่เคยเห็นรถไต่ถังแบบตาจริงๆนะครับทุกคนขึ้นไปดูหน่อย ขึ้นไปดู รถไต่ถังกี่บาทครับกี่บาท50 บาท เดี๋ยวเอาตังค์กันโอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเหมือนแบบมีรถนะครับทุกคนน่ากลัวจังอ่ะมันคืออะไรอ่ะมีรถด้วยนะครับทุกคนนะแบบรถไต่ถังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเขาว่าทุกคนนะแบบอันนี้เขาเรียกว่ารถไต่ถังนะทุกคนนะรถไต่ถังรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะมาหมดอะทุกคนมาหมดเลยนั่งมาประมาณ10 นาทีนะครับทุกคนเขายังไม่เล่นนะทุกคนนะแต่ว่าผมเจอสิ่งที่สวยงามกว่านั้นนะครับทุกคนนะแบบเสียงสวยงามจริงๆอะทุกคน มองไปเรื่อยๆทุกคนแล้วมันก็เจอนี้ไว้ทุกคนสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตก ไอ้เหี้ยรถใหญ่ก็มามันจะขึ้นยังไงก่อน โอ้มีโยนตังค์ด้วยทุกคน น่าจะเป็นติ๊บแหละทุกคนมันนี่ เอิงเจงเอิงเจงแต่ทีนี้เราจะพาไปดูสาวนะครับทุกคนกูรู้ว่าพวกมึงเข้ามาเพราะเรื่องนี้ทำไมคนเยอะแปลกๆวะทำไมคนเยอะแปลกๆยืนดูเขาตกน้ำสักนิดนึงนะทุกคน
รอบต่อไปเชิญ ดีเจจัดมาสัก อันหนึ่งอัลบั้ม
ต้องเล่นเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหากูเป็นโรคจิตไอ้เหี้ยเล่นยังไงครับ
ปลาโดนเลือกเก้าครับเลือกได้ทั้งแผงครับ
นี่คือใหญ่เลยเหรอ
ครับ
3 ดอก 20เหมือนเดิมเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมาแล้ว2 ดอก3 ดอกครบ รีบไปเหี้ยกูไอ้เหี้ยรีบไปปาไม่ถูกสักอันเลยแก้ตัวเมื่อกี้ไปเล่นนั้นมาไม่ได้สักอันเลยจะแก้เกม
ได้แน่นอน
แก้ได้แน่นอน
ถ่ายใช่ไหม
ฮะ
พี่ถ่ายใช่ไหม แปลดาเดียวได้เลยค่ะมาโอ้ยเด้งออกมาทำไม
โอ้โห เหมือนเจอแบบแสดงงูทุกคน
แต่บางคนตัวนี้มันดุนะ ผมก็จะไม่ปล่อยนานนะมันตัวนี้สวย
Surprise, motherfucker.
ลงลังนี่พี่น้องเห็นแล้วนะจงอางนะหมองูจะวิ่งเหมือนกันด้วย <laughs> เห็นไหมครับกลางคืนนี่งูจงอางมันจะไล่คนพี่น้องเห็นแล้วนะผมจะเก็บนะโน่นลังอยู่นู่นลูกลังอยู่นู่น ลงลังไปลูกลงลังมึงจะล่อกูให้ได้เลยนะ นี่ลูกใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะงูจงอางกลางคืนแล้วมันดุมาเล่นไฟครับกลับพยัง เปิดอะไรเพลง
ขอเสียงสาวอายุ40หน่อยแล้ว มีหรือเปล่าอายุ40รู้ตัวใครอายุ40ชูมือหน่อยแล้ว
กูกลัวเยอะ กูกลัว ฟักแฟน
ยังไหวขอเสียงหน่อยนะสาว
ไอ้เหี้ย
ไหวหรือเปล่าเสื้อขาว กางเกงขาสั้น
เวียนหัวมากตอนแรกกูก็นึกว่าแบบขึ้นไปแค่หมุนแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยไปที่ไหนได้ไอ้เหี้ยไปหมุนเฉียงอ่ะทุกคนเออ
เป็นไงคุณน้องได้ถ่ายคลิปไหม ถ่ายสาวน้อยด้วยตาสาวน้อยได้ยัง โอเคเอาละค่ะจับจังหวัดแล้วขึ้นเลยค่ะ
เขินไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับทุกคนนะมันมีรายการประกวดนะครับทุกคนนะ To be number one นะครับทุกคนรู้จักกันปะทุกคนน่าจะรู้จักปะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูเดี๋ยวให้ดูมาที่ชิงทุนอะไรสักอย่างทุกคน
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ครบทุกอย่าง โอ้ยสาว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 เยอะ
ที่เธอจะดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจ เท่าไรหรอกแม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ
วู้ ว้าวเวียนหัวไอ้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน นี่แหละ ชิวๆก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับทุกคนนะก็ อุ้ยเย็นขึ้นสมองไอ้เหี้ยก็สนุกดีนะครับทุกคนนะงานทุ่งปีนี้อาจจะไม่แบบครื้นเท่าไหร่ทุกคนนะเพราะว่ามันมีแบบว่าอะไรมาแทรกนิดนึงทุกคนก็แบบมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไวรัสสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะไอ้อะไรไอ้คาโลโลคอนอะไรสักอย่างทุกคนนะก็มีแค่นั้นแหละงานมันก็มีของกินอะไรมีเครื่องเล่นด้วยที่ทำกูเวียนหัว2วันแล้วนั่นแหละของที่ได้ทุกคนนะก็แบบมีไอ้นี่นะครับทุกคนนี่มีไอ้นี่มันเป็นเหมือนกับหมอนเต่าอะไรสักอย่างอะทุกคนดูดิก็เครื่องเล่นก็มันไม่ใช่สวนสนุกอะเนาะทุกคนก็มีเครื่องเล่นอยู่ก็มีประมาณ 4-5 อันอะทุกคนนะแต่ว่าเล่นไม่หมดจริงๆอะทุกคนเพราะว่าแม่งตายนอนทุกคนถ้ากูแบบวันเดียวแล้วกูเล่นหมดวันอะไรอย่างเงี้ยแบบคืนเดียวแล้วกูเล่นหมด5ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกูตายทุกคนผมเป็นคนแบบว่าเล่นอะไรหมดแล้วผมจะเวียนหัวนิดนึง ก็ถ้าคลิปลงคลิปนี้นะครับทุกคนนะงานน่าจะได้จบไปแล้วนะครับทุกคนนะก็ใครที่อยู่อุดรก็ถึงแม้มันจะหมดไปแล้วอะทุกคนก็ปีหน้าก็มีนะครับทุกคนนะเดือนธันวานะครับทุกคนทุกปีนะครับทุกคนนะก็มากันเยอะๆแหละไปเจอผมอะไรอย่างงี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง โอ้ <laughs> แล้วเจอในคลิปต่อไปใกล้ปีใหม่แล้ว มีซานต้าแน่นอน